อะไรอ่ะ ซื้อของใหม่มาให้น้องพี่ก็แย่งแล้วของเก่าหนูอ่ะ
มันแย่งของน้องเนี่ย
ผมเข้าบ้านก่อนนี่ของผมใช่ไหม นี่ไงของเก่าหนู สภาพของเก่า นอนเต็มเลยเหรอ โอ้โหแล้วน้องอ่ะ อาหลง เดี๋ยวอาหลงค่อยนอนก็ได้เนาะให้พี่ออกไปเที่ยวแล้วอาหลงค่อยนอนเนาะ สบายใจเฉิบเมื่อกี้ยังนอนอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้านอยู่เลย
อาย ของน้องไม่สนิท หนูแย่งของน้องทุกอันเลยอ่ะ
โอ้ สบายใจเฉิบเอาฝนเล็บพร้อม เอ้ย หน้าตาเจ้าเล่ห์มาก พี่ใหญ่ของบ้านเอ้ยจ้ะ เอ้ยเอ้ย มันฟินครับพ่อ นอนทับเลยอาหลง
น้องไปลงตรงไหนล่ะ
นอนทับเลยลูก
เต็มมันนอนคนเดียว โอ๊ย
ทับพี่เขาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟินครับฟินพ่อฟินครับพ่อ อ้าว